วันนี้เรามาเล่น Kaine กันดีกว่า ที่จริงก็เล่นมาหลายวันแล้วแหละ ตัวมันอยู่ในตำแหน่ง roam อะ แปลว่าตัวมัน roam ได้ แล้วตอนนี้มีแต่ตัวบางๆด้วย น่าจะได้ล้วงอยู่ แค่ระวัง skill ดอเรียดีๆ skill มันเช็คเราได้ ส่วนที่เหลือบางๆ ถ้าเขาไม่ออกของมากัน ก็น่าจะล้วงได้อยู่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ หรือไม่ต้องกดก็ได้ ดูไปก่อน ถ้าดูถึงท้ายคลิปค่อยกด เอาแล้วก็ฝากสนับสนุน ถ้าใครอยากสนับสนุน กดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย ขอบคุณครับ ส่วน rune กับพลังแฝง ตามนี้เลย ปกติทั่วไป อื้อหือ มาถึงฟอร์เรนกลัวโดนปั๊มซะแล้ว ก็ต้องกลัวหน่อยแหละ ทั้งมูลาดทั้งซิน ตัวระยะทั้งนั้นเลย ในเมื่อกลัวโดนปั๊ม เราก็จะอยู่ช่วย ไม่ต้องกลัว นี่ ปล่อย carry ไว้เลยยาวๆ carry ไหวอยู่แหละ ถ้าไม่ไหวก็ต้องไหวอะ <laughs> มาซะเยอะเลย <laughs> รู้อนาคต ฟอร์เรนรู้อนาคต <laughs> แต่ทำไมเขาไม่หลบในเมื่อรู้อนาคต <laughs> ไม่นะ นั่นไง <laughs> เมดเขาก็อุตส่าห์พิมพ์มา ก็รู้ไม่ใช่เลอ <laughs> เขายังโดน อืม เอาใหม่ เอาใหม่ โดนแล้วอย่างงี้ อ้า วืด ไม่แม่นเลย ตานี้ ตานี้มึน <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว มา รอเล่นมังกร ให้เชิบเชิบ เชิบเชิบ เอ้ย โอ้ย เพื่อนโดนล็อก ยังรอดไหม ไม่รอด โอ้โห มันกด ทัน รอดป่ะ โอเค อื้อหือ skill นี่มันขนาดไม่มีแลกเลือดนะเนี่ย ทีมเราหายเกลี้ยงเลย <laughs> โอ้โห เออ เอาใหม่ เอาใหม่ เดิน เดินหยอกหยอก เดินหยอกหยอกให้มันระแวง ไม่ให้มันกล้าเอา เอ้ย มันกล้า แต่ไม่เป็นไร คีร่ามาลัดได้ โอเค สวย เพื่อน รีก่อน ไปรีเลยเพื่อน เข้าไปช่วยไม่ได้เด้อ ถ้าไม่รีอ่ะ เดินโซนให้เฉย
ป้อมเลนมังกรของเรา
โอเค ไปรี ไม่รี เลือดเต็มแล้ว เลือดเต็มก็ลุยสิเรา ต้องไปเช็ค dark ในเมื่อเขาไม่ได้มังกร เขาต้องมาเอา dark ไปเช็ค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 เพื่อน เพื่อนระวัง มา ซินแม่งเอาเรื่องจัดเลย ทำไมเราเล่นมันไม่แรงงี้วะ แรงแรงจังอะ เถอะ โอ้โห เสียไปห้าหนึ่ง กลับมาได้ไหมเนี่ย กลับมาได้แหละ อุตส่าห์ลงคลิปแล้ว เอาคลิปมาลงมันต้องกลับมาได้สิ <laughs> จะเอาคลิปแพ้มาลงทำไมใช่ไหมล่ะ แต่จะกลับมายังไงไปดูกันต่อ ไปลุย อันแน่แน่ อันแน่แน่ พับพุ่งทะลุหินอย่างไกล เรียบร้อย มันต้องอย่างนี้แหละ ข้ามหินได้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เป็นตัวที่ข้ามหินได้ไกลที่สุดละมั้งเนี่ย ไม่นับโบบารอนนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โบบารอนเพนด้วย มีเพนอีกตัว เพนก็ไกล อันนั้นไกลเกิน ไม่มีอันติว่ะเพื่อน ถอยก่อน เฮ้ย โดนล็อก ทำไมมันล็อกแม่นอย่างวะ เพิ่งปรับมาเม็ดส้มแล้วล่ะ <laughs> เถอะ โอเค ชัตดาวน์มาได้ ป่าได้ชัตดาวน์ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ได้เงินตีตื้นขึ้นมาหน่อย เทิบเทิบเทิบ ฟอร์เรนไม่เอา offlane แล้ว <laughs> ฟอร์เรนโดนจนท้อแล้วนะ กลับเลนที่เพื่อน ไม่กลับ เดี๋ยวกลับเอง เดี๋ยวไปเอง ขอยอกหน่อย ขอยอกหน่อย โอ้ยมีแข็ง ถือว่าเอาแข็งเขาออก ได้อยู่ ตัดมาข้างล่างมีประเด็นครับท่าน มาแล้ว โรมราชาลัดช็อต เรียบร้อย เคนราชาลัดช็อต <laughs> ไป ได้แล้วก็เดินต่อสิครับ ข้างบนยังไหวไหม ไหวแหละ มันไม่ใช่ตัวได้ป้อม ปาแถบเคลียร์คีปไปเรื่อยๆ ชิวๆ ไม่มีตัวได้ป้อม กันไปเรื่อยๆ เฮ้ย เฮ้ย หลุดเดี่ยวมาอย่างนี้ ฮัชชะจับ โอ้โห มันฟิก แต่ยังได้อยู่ โอเค เถอะเอ้ย ทำเป็นรู้มาก ฟิกหลบ เจิบเจิบ พอเราปาดักมันก็ดันไม่ฟิกนะ ถ้าเราปาดัก กลับก่อนเพื่อน รีบแป๊บ ตัวมันบาง ตัวมันบาง เลือดต้องเต็มตลอดเวลา เฮ้ย ข้างล่าง นี่มูลานนี่ไม่คิดจะโยกเลนหน่อยเหรอวะ ตัว ตัวโยกเลนนะเว้ย นี่มายืนขู่ เข้ามาสิ เห็นสัญลักษณ์แล้วถึงก็ต้องถอย เอาบนโดน บนโดน โอเค ฟอร์เรนไปรำมาได้ ตานี้ถ้าให้ฟอร์เรนเขาโรมน่าจะคุ้มกว่านะเนี่ย ตัวเราคอยเดินหยอกมูลาดได้อยู่ เฮ้ย กำลังไปเพื่อน มาให้ อาจจะจับ โอ้โห โดนใครวะเนี่ย ได้แค่นี้แหละ เป็นโรมของน้อย เพื่อนเก็บงานต่อที สวย ไอ้นี่ก็จะแทะป้อม เล่นมูลาดจริงวะเนี่ย มันไม่ไปออวะ เห็นได้ โอ้โห เสียเปรียบว่ะ ป้อมหายสอง ป้อมหายสอง ต้องมาดักเงาละ เชิบเชิบ มีเงาหยอกเว้ย <laughs> พุ่งหนีไปเลย พุ่งหนีไปเลย เอ้า กลับมาไหมอะ กลับมาก็ตายอะสิ เอ้า กลับมาทำไม แต่ก็รู้ว่าแถวนี้มันอันตราย <laughs> ก็ยังจะกลับมาเนาะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ สกอร์ไม่ต่างกันมาก แต่ป้อมหายไปสอง แต่เรายังรวย เรารวยก่อน เรารีบรวย โลมรีบรวย เดี๋ยว เดี๋ยวหาเงิน เดี๋ยวหาเงิน รวยเมื่อไหร่ เดี๋ยวไล่เก็บมันนั้นแหละ มีดาบแดงเมื่อไหร่ เดี๋ยวรู้เรื่อง นี่เนี่ย เอ็กคิว ครับท่าน โอเค กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว มีของทีมตรงข้ามไม่มีแท้ง ไหวชิว เฮ้ย เงินครับท่าน ไม่มีใครมาเคลียร์ก็ขอละ นี่ถ้าเล่นโลมตัวอื่นไม่มีโอกาสได้มาเคลียร์นะเนี่ย ดาเมจไม่มี จะตี ตี เอาดาร์กแป๊บหนึ่ง หวังว่าเขาจะไม่มา โอเค ได้ดาร์กแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว หาส้มดีกว่า เอ้า อยู่แถวนี้กันเลย โดนสิครับ เอ็กคิว โอ้โห เอ็กคิว ไม่หาย เกือบหายแล้วเรา ไอ้ชะปั๊บ ไอ้ชะปั๊บ หลบ หลบแบบดิจิตอล เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้โห โถ่เอ้ย ทำไม เอ็กคิว ไม่หายวะ เหลือนิดเดียวเอง เออ ไม่เป็นไร แต่ก็ยังได้มาอยู่ หลบแบบดิจิตอล มาแล้วดาบแดง ของทรงของซับไม่จำเป็นละตาเนี้ย ออกไว้ไม่ให้ดูดเงินเพื่อนเฉยๆ เชิบ มา ใครโผล่มานี่หาย บอกเลยหายจ้อย คนภาคไหนหายจ้อย ไม่กล้าออกมาเลยทีเดียวเชียว ออกมาสิ ออกมาเซ่ เฮ้ย อาเชิบปั๊บปั๊บเชิบ โอ้โห ซินที่ไม่มีแลกเลือดนี่ล้วงง่ายมาก ชุดเดียวหายไปเลย อันนี้เงาขึ้น เงาขึ้นให้หลอน พุ่งออกไปสิ พุ่งออกไปสิ <laughs> เคนโลมันดีอย่างนี้นี่เอง อันนั้นแน่ แน่เราแวง กดสกิลหมด อ่า เตรียมตัว อาชาป้าปั๊บไม่โดน โถ่เฮ้ย โถ่เอ้ย สาดดักตั้งนาน เฮ้ย เพื่อนถอย ยังไม่มีของล้าง ไม่ออกล้างด้วยตานี้ ออกวิ่งเร็วดีกว่า ปุดปาด ปุดปาด จะมีใครมาไหมเนาะ ในเมื่อเกมนำก็ต้องตัดรับ แล้วเขาจะมา มาแล้วนี่ไง อาจจะปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอเค สวยงาม นี่มีเพื่อนอยู่นะเนี่ย ถ้าไม่มีเพื่อนอยู่นี่เราอาจจะโดนสวน Kaine คือมันแก้ง่ายมาก แค่ออกรองเท้าเกราะ ถ้าทุกคนสังเกตเมื่อกี้ คือเราชุดเดียวใส่ซินแล้วซินไม่ร่วงนะ เพราะซินออกรองเท้าเกราะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนคอยยกให้อาจจะโดนสวนก็ได้ ซึ่งมันแก้ง่ายมาก Kaine รองเท้าเกราะ แค่นั้นเลยสำหรับแครี่กับตัวบางๆ Kaine แพ้ แค่รองเท้าเกราะชิ้นเดียว Kaine แพ้เลย เฮ้ยชาปั๊บ อาปั๊บ เรียบร้อย กลับมาเงา มาดูเกมกันต่อ โดนแก้แค้น เราใส่สุดเกินไง เถอะเอ้ย พูดต่อจากเมื่อกี้แล้วกัน carry ถ้าเจอ Kaine ออกรองเท้าเกราะเลย แค่มีรองเท้าเกราะกับดูดเลือดแค่นั้นเลย โดนชุดเดียวไม่ร่วง โดนยิงสวน Kaine แป๊บเดียวจบ รู้เรื่อง Kaine มัน มันแค่นี้แหละ Kaine แก้ง่ายจัด คนถึงไม่เล่นกันไง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แต่เราเล่นน่ะ เราชอบ เพราะมันไม่ต้องโดนตีฟรี เล่นแท้งที่ไรโดนตีฟรีตลอด ไม่เคยมีใครไปล้วงให้เลย ก็เลยไม่ชอบเล่นแท้งแล้ว แถมโดนรายงานอีก เกลียดแท้งไปเลยทีนี้ เอามาเล่นตัวล้วงเองซะเลย แล้วตัวนี้มันอยู่ตำแหน่งโรม ไม่โดนรายงานง่ายๆหรอก เพราะเกมมันจัดให้อยู่ตำแหน่งโรมอะ แต่ว่าเราเล่นไม่ผิดตำแหน่ง เราเล่นถูกตำแหน่ง <laughs> ไปลุยกันต่อ นะครับ เฮ้ย ต้องโดนแล้วอย่างนี้ ตึม เรียบร้อย ล็อกขายังไงก็รอด โอ้โห ฟอร์เรนลำสุดว่ะ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฟอร์เรนเอาแล้วไง มีของใครก็เอาไม่ลงแล้วไง ดู ดูจากตัวเขาอะ ไม่มีตัวล็อกตัวจับ เอ้า เอ้า มูราดไม่เข็ด กลับเงามาโดนตลอดเลยเราอะ <laughs> เงานายฉันขอเฝ้านะจ๊ะ เธอเอ้ย เธอไม่รู้แล้วว่าแถวนี้มันอันตราย มีเคนคอยเฝ้าเงาอยู่นะ <laughs> โอ้ย โอ้ย โดนต่อย แต่จบก่อน สวยงาม นี่แหละ ตานี้เล่นง่ายเพราะทีมตรงข้าม เขามีแต่บางๆ ถึงต้นเกมจะโดนเยอะนิดหน่อยก็เถอะ แต่พอมีดาบแดงแล้วเมื่อไหร่ ทีมตรงข้ามสยองแน่นอน เอ็ม วี พี สิครับ เหรียญทองด้วย สองดาวชัวร์อย่างนี้ นั่นไง สองดาวไปตึงๆ สวยงาม สวยงาม แล้วก็ถ้าเห็นดาวน้อยกว่าคลิปที่แล้วไม่ต้องงง อันนี้คลิปดอง เล่นมาก่อนซูเปอร์แมน <laughs> เออ ชวา สวยงาม ใครดูถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณครับ สกอร์ก็ประมาณนี้ ไปละ บาย